Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้วก็วันอาทิตย์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ My Books ซึ่งจะเป็นรายการที่ผมจะเอาหนังสือที่ผมเขียนเองนะครับมารีวิวอย่างละเอียดนะ ก็ยังอยู่กับหนังสือที่ชื่อว่าสร้างโอกาสเปลี่ยนกระดาษเป็นหนังสือนะก็ธีมหนังสือถ้าท่านฟังมาตลอดก็คงทราบนะครับ เป็นการพูดตั้งแต่กระบวนการในการทำหนังสือแล้วก็ขายหนังสือด้วยตัวเองเนาะเริ่มต้นตั้งแต่หลายสัปดาห์มาแล้วนะครับ ที่ผมบอกว่าเอาเพจมาเปิดแล้วก็เขียนทุกวันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับจนกระทั่งมาถึง ตอนนี้เนี่ยเราก็พูดถึงการออกหนังสือนะครับ ก็วันนี้จะมาต่อนะคือเรื่องของการตั้งราคาหนังสือ แล้วก็คำนวณผลตอบแทนของหนังสือของเรานะว่า หนังสือเราเนี่ยจะ มีกำไรมากน้อยยังไงนะครับ คราวนี้วิธีการตั้งราคาถ้าใครเรียนทางด้านการตลาดมาเนี่ยมันก็คงมีหลากหลายวิธีนะ คราวนี้ผมคงไม่ลงไปทฤษฎีอะไรมากมายนะครับ คืออย่างแรกเนี่ย เราลองดูต้นทุนเราสักนิดนึงก่อน ว่าต้นทุนเราเนี่ยมันจะ เล่มหนึ่งประมาณสักกี่บาท วันนี้จะพูดถึงต้นทุนเนี่ยหลายคนก็คงสงสัยว่าตกลงมากี่บาทล่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับจำนวนเล่มอีกนะว่าพิมพ์มากพิมพ์น้อยนะครับ แล้ว เป็นสีหรือไม่เป็นสีกระดาษเป็นยังไงอันนั้นก็เป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับเอาเป็นว่าสมมุติผมยกตัวอย่างว่า สมมุติ4สี400หน้า พิมพ์สัก 3,000 เล่มนะ เอาเป็นว่าแพงสุดเลยนะจริงๆน่าจะถูกกว่านี้ได้นะครับนะแต่ว่าตีซะว่าเล่มละ100 บาทนะอันนี้ก็จะเป็นต้นทุนแหละคราวนี้เวลาเราขายเนี่ยถ้าบอกว่าอ๋ออาจารย์ถ้างั้นก็ขายเล่มละ120ก็ cover ต้นทุนแล้วใช่ไหมยังครับอย่าลืมนะฮะเพราะว่าปกติเราขายเนี่ยเราจะขายผ่าน C1 หรือร้านหนังสือทั่วไปเราไม่ได้ขายผ่านเพจเราถูกไหม ถ้าเป็น option นั้นเนี่ย C1 เขาจะหักเราไปอีก 45% จากราคาปก เพราะฉะนั้นสมมุติว่าต้นทุนเรา100แล้วเราตั้งราคาไว้300เนี่ย เราจะเจอ 45% ของ300เลย เพราะนั้นจะโดนไปอีก135ดังนั้นสมมุติว่าราคาที่300เนี่ยนะ เราถูกหักต้นทุนเราเล่มละ100ไปแล้วแล้วก็ถูกหักค่าจัดจำหน่ายประมาณ135เพราะว่ามัน 45% ของราคาปกเนี่ย เราจะเหลือกำไรเรา65บาทต่อเล่ม นะครับถ้าเราขายได้หมด65บาทต่อเล่ม เราขายได้ 3,000 เล่ม เราก็จะได้เงินประมาณเกือบ 200,000 บาท 195,000 บาทนะครับ แต่ก็อย่าลืมอีกนิดนึงว่าเอาล่ะแหมเราก็อาจจะต้องมีการโปรโมทเนาะ ทำนู่นทำนี่นะครับไม่ใช่แค่ Facebook อย่างเดียวอาจจะไม่รู้แหละเรามีกระบวนการในการโปรโมทสมมุติผมตั้งงบการตลาดสัก 30,000 นะ เราก็จะเหลือสัก 165,000 บาทนะครับ คราวนี้ 165,000 บาทนี่เยอะไหม ก็ต้องตอบว่าบอกว่าเราคาดหวังยังไงอะ ถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่แบบว่าตั้งใจจะทำเรื่องหนังสือจริงๆนะแล้วก็ขายได้ 3,000 เล่มทุกปกเนี่ยนะ เราอาจจะ คิดว่าอ่ะกำไรเหลือเนี่ย 165,000 บาท ถ้าปีหนึ่งเขียนได้สัก 3 เล่มคูณเข้าไปก็ประมาณ 500,000 บาทต่อปีนะครับหรือถ้าเราหารเป็นรายเดือนก็ประมาณเดือนละ 40,000 แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าได้ปีละ 2 เล่มเอง เพราะว่าโอ้ยเราไม่รู้จะเขียนอะไร ก็ตีซะว่าเดือนละประมาณ 20,000 นะครับ นี่ก็จะเป็นรายได้ แต่ผมโน้ตไว้แบบนี้เดี๋ยวจะกลายเป็นการขายฝัน คืออย่าลืมนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยเราลงทุนไปก่อนนะ เพราะว่าเวลาค่าพิมพ์เนี่ยไม่ใช่ว่าขายได้แล้วค่อยไปจ่ายค่าพิมพ์นะครับ ค่าพิมพ์เขาพิมพ์ให้ 3,000 เล่มอย่างมากเขาก็ให้เวลาเรา 30 วัน แล้วโอกาสที่จะ 3,000 เล่มหมด 30 วันเนี่ย มีคนทำได้นะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นคุณนิ้วกลม คุณลวิทย์คุณอะไรเงี้ยนะครับ คุณทำได้นะ แต่ว่าถ้าเป็นคนทั่วๆไปเนี่ยผมว่าไม่ง่ายไม่ง่าย 30 วันขาย 3,000 เล่มไม่ง่าย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องยอมรับว่าเราอาจจะต้องมีเงินลงทุนพอประมาณ อย่างเคสเมื่อกี้เนี่ยผมตีว่าสมมุติว่า เราพิมพ์ 3,000 เล่มแล้วเล่มละ100 บาทใช่ไหมคุณต้องมีเงิน 300,000 บาท ในการจ่ายไปก่อนนะครับ ถ้ามีโฆษณาอีก 30,000 บาท เราก็ต้องจ่ายไปก่อนนะ ก็ 330,000 บาทนะครับ ถามว่าคุ้มไหมล่ะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น dilemma นะครับว่าเฮ้ยมันจะขายได้หรือเปล่า อันนี้ไม่มีใครตอบเราได้ แต่ผมถึงบอกไงครับว่าถ้าเกิดเราเริ่มจากการทำเพจ เราพอจะประมาณการได้ระดับหนึ่งแหละ ว่าเฮ้ยมันก็น่าจะมีโอกาสขายได้หรือขายไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดเราขายได้เอาเซซะว่าปีหนึ่ง3,000 เล่ม ถ้าปีหนึ่ง3,000 เล่มเนี่ยผมคิดว่าผลตอบแทนที่เราได้เมื่อกี้นะครับ มันตกประมาณ 50%เลยนะ ซึ่งถ้าพูดถึงการลงทุนนะครับ การลงทุนแล้วเราขายได้ 3,000 เล่มจริงๆใน 1 ปีนะ เอาแค่เล่มเดียวเนี่ยต่อเล่มเนี่ยนะ แล้ว return ก็คือ 50% คือเมื่อกี้ที่เราบอกเราได้เงินมาเนี่ย เราจะเหลือเงินประมาณ 165,000 บาทใช่ไหมแต่เราลงทุนไป 330,000 บาทเนี่ย มัน 50%เนี่ย ผมว่ามันก็เป็นการลงทุนที่ดูน่าสนใจนะ ในตลาดหุ้นก็ได้เอาผมยกตัวอย่างถ้าเรามีเงินสัก 300,000 บาทเนี่ย เอาไปลงทุนในหุ้นเนี่ย โอกาสที่จะได้ 50%ก็มีบางคนได้เท่าหนึ่งเลยก็ได้ แต่ว่ามันไม่การันตีเลยนะ ผมว่ายากอะนะแต่พอหนังสือเนี่ย ถ้าเราขายได้ 3,000 เล่ม หมดเลยภายใน 1 ปี มัน 50% ผมว่ามันก็ดูน่าสนใจนะครับ อ่ะอาจารย์ 3,000 เล่มปีนึงมันยากนะ ผมอ่ะไม่ได้แบบมีคนติดตามเยอะแยะมากมาย เอา 2 ปีเลย ผมให้ 2 ปีเลย ขายให้หมด 3,000 เล่ม ปีละ 1,500 เล่มนะครับ ปีละ 1,500 เล่มเนี่ยก็คือวันหนึ่งขอให้ขายได้ประมาณสัก 4-5 เล่มนะ อัตราผลตอบแทนก็ 20% นะ ก็ not bad not bad โหเอาแบบ worst case ได้ไหมอาจารย์ เอาแบบสุดๆเลย เอา 3 ปี 3 ปี 3,000 เล่มนี่คือปีละ 1,000 เล่มก็คือขายให้ได้วันละ 2-3 เล่มอ่ะ อันนี้ผลตอบแทนต่อปีก็ประมาณเกิน 10% ไปนิดๆ ผมว่าลองดูมันเป็นหนทางที่ดูน่าสนใจนะครับ อีกตัวเลขหนึ่งนะคือ break even บางคนบอกกำไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอาจารย์ ขอคุ้มทุนก่อน ก็ลองคิดคำนวณดูแบบนี้ครับ เมื่อกี้เนี่ยเราจ่ายเงินไป 330,000 300,000 คือค่าพิมพ์นะ3,000 เล่มเล่มละ100 บาทนะครับ 30,000 คือค่าโฆษณานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เราหักค่าจัดจำหน่าย เพราะว่าเราไปขายเนี่ยเราขาย 300 บาทใช่ไหมเรามีค่าจัดจำหน่ายอีก 145 บาทคือ 45% เนี่ยเราจะมีเงินเข้ามา 165 บาท เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยหารไปแล้วเนี่ยเราต้องขายประมาณ 2,000 เล่มถึงจะคูณคืนทุนครับ ก็ผมคงมา make judgment ให้ท่านไม่ได้นะว่าแล้วจะขายได้ไหมล่ะ 2,000 เล่ม ผมคิดว่าแต่ละคนเนี่ยก็ต้องประมาณตัวเองนิดนึง อย่ามองโลกในแง่ดีและในแง่ร้ายจนเกินไปนะครับ ในแง่ดีบอกโอ้ยสบายมาก 2,000 เล่ม ขาย 2 วันก็หมด อันนี้อาจจะยกเว้นว่าท่านมีเพจคนตามเป็นแสนเป็นล้านอันนั้นทำได้ แต่ว่าถ้ามันไม่ใช่เนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายแบบนั้น แต่ก็อย่าไป underestimate ตัวเองว่าโอ้ยไม่มีทางเราไม่มีใครซื้อเราหรอกนะส่วนตัวตอนนี้ถ้าผมพิมพ์ก็ at least 3,000 นะครับ ผมเคยพิมพ์แบบทีหนึ่งเป็นหมื่นก็มีนะครับ เป็นหมื่นก็มี เพราะนั้นก็ลองพิจารณาดูดีๆนะครับ บางคนบอกอาจารย์ ถ้างั้นเรื่องอะไรอาจารย์จะไปตั้งราคาให้มันต่ำล่ะ อาจารย์ตั้ง 400 บาทเลย มันจะได้คืนทุนเร็วระวังนะฮะ ราคาสูงคนก็ซื้อน้อยครับ เป็นเรื่อง demand supply ครับ เป็นเรื่องปกติ เราซื้อหนังสือเนี่ย เราหยิบหนังสือเล่มหนึ่งโห ราคา 600 บาท เราอาจจะลังเลแล้วไม่อยากซื้อ แต่พอ 250 บาทเราอาจจะซื้อด้วยนะครับ การตั้งราคาเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าดูต้นทุนเราอย่างเดียวนะ ผมว่าต้องดูราคาตลาดด้วยนิดนึง เดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าเป็น Pocket Book ทั่วๆไปเนี่ยผมก็จะดูราคาตลาดว่าประมาณ 250 ถึง 300 อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเราไปแบบโอ้โหแบบอินดี้ตั้งราคาหนังสือเราแบบ 600 700 มันก็ยากอะ่ะ ยิ่งเราไม่ได้เป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังแบบมากๆอยู่แล้ว ต่อให้โด่งดังนะเอาตรงๆนะ เราก็ลังเลเหมือนกันนะ ถ้ามันแพงมากๆอะ่ะจริงไหมเพราะนั้นก็ต้องระวังตรงนั้นสำหรับคนที่เขาแบบโอ้เพจเป็นตามเป็นแสนเป็นล้านอันนั้นเขายังไงก็ขายหมดอะผมยกตัวอย่างขออนุญาตไม่ใช่ความลับ เพราะว่ามี เขาก็มาประกาศในเพจนะคุณวิสรุตเนี่ยจากเพจวิเคราะห์บอลจริงจังเนี่ย เขาขายหนังสือไม่ผ่าน C1 เพราะนั้นเขาไม่โดนหัก 45% แน่นอน หนังสือของเขาเล่มล่าสุดที่ผมซื้อมาคือ Manchester is Red คือเป็นหนังสือที่พูดถึงประวัติหรือการ เล่นของทีม Manchester United ถ้าจำไม่ผิดเล่มหนึ่งหลัก 500อ่ะ500 หรือ 600 ไม่รู้แต่หนานะ เขาพิมพ์ 8,000 เล่ม แล้วขายหมดเลย ผ่านเพจ แต่นี่คือ exceptional นะ ผมจำได้ว่า เขาได้กำไรสุทธิเขาเคยมาเขียนในเพจเลยครับ ไป search ดูก็ได้นะเขาก็ได้กำไรสุทธิเป็นหลักแบบล้านกว่าถึง 2 ล้านหรืออะไรประมาณนี้ นี่กำไรนะไม่ใช่รายได้นะ เพราะว่า 8,000 เล่มคูณเล่มนึง500 บาทนี่ก็ 4 ล้านแล้ว แต่ว่าเขาหักค่าพิมพ์หักค่านู่นค่านี่แล้วเนี่ย ค่าส่งค่าอะไรแล้วเนี่ยเขาก็จะยังเหลือกำไรเป็นหลักล้านครับ แต่เน้นอีกทีขีดเส้นใต้นานๆ ไว้เยอะๆ ว่าอันนี้คือเพจคนตามหลายแสนครับ แล้วก็มีคนอินกับเขาเยอะนะ ก็อย่าไปคิดแค่ว่า อุ้ยสบายแล้วเว้ย โอ้โห เดี๋ยวเราไปทำมั่งดีกว่า พิมพ์มันเลยหมื่นเล่มอะไรเงี้ย เราไปขายเองนะครับ ไม่อยากให้ C1 ขายผมว่ายากเหมือนกันนะครับ ยากเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้พูดว่าทำไม่ได้ เพราะมีคนทำได้นะครับ คราวนี้ อีกเรื่องนึงครับ เอาล่ะอาจารย์ ผมยอมเสี่ยง อ๋อพูดถึงเรื่องนี้อีกนิดนึงนะ ขอต่อยอด อันนี้เป็นรายได้เฉพาะของหนังสือนะ ผมไม่ได้เคลมเรื่องรายได้อื่นนะ เพราะว่าจริงๆแล้วการออกหนังสือเนี่ย มันอาจจะพาท่านได้รายได้เพิ่มเติม ซึ่งอาจจะได้มากกว่า รายได้จากหนังสือก็ได้ เช่น ยกตัวอย่าง ท่านอาจจะได้ถูกรับเชิญไปเป็นวิทยากรในองค์กร ท่านเขียนเรื่องอะไรดีอะท่านเขียนเรื่อง Lean Management ท่านเขียนเรื่อง Six Sigma ท่านเขียนเรื่องไอ้ที่ท่านอยากเขียนน่ะ เดี๋ยวองค์กรเขาบอกโอ้ยคนนี้เขียนหนังสือเล่มนี้เชิญไปสอนดีกว่า เห็นไหม นั้นรายได้อันนี้อาจจะมามากกว่า แต่ตรงนี้ผมขอรีบไว้เพราะว่าเราไม่สามารถประมาณการได้ชัดเจนว่าหนังสือเล่มนึงจะทำให้ท่านได้รับเชิญจากองค์กรทั้งหมด 30 องค์กรอะไรเงี้ยเราคาดหวังไม่ได้แบบนั้นนะครับ แต่มันมีรายได้เพิ่มเติมเสริม ผมขอเอาแค่รายได้หนังสืออย่างเดียวนะครับ รายได้หนังสืออย่างเดียว คราวนี้กลับมาที่คำถามอีกคำถามหนึ่งคืออาจารย์จะทำยังไงให้หนังสือเราดัง ออกตัวก่อน ผมก็ไม่ได้เป็นนักเขียนขนาดที่แบบ top ของประเทศ bestseller แบบระดับแบบโอ้โหเหมือนผมยกตัวอย่าง2ท่านที่เป็นนักเขียนในดวงใจผมก็คือคุณนิ้วกลม อันนั้นคือเขาแบบชื่อมาก็ซื้อแล้ว คุณลวิทย์เหมือนกันเลยครับ อันนี้คือชื่อมาก็ซื้อแล้ว คือหรือคุณบอยวิสูตรซึ่งเป็นคนเปิดคอร์สสอนการเขียนนะครับถึงแม้ว่าตอนหลังคุณบอยก็ไม่ค่อยได้ออกหนังสือสักเท่าไหร่เนี่ย ผมกำลังคิดบอกว่าอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัว ผมก็ ทำได้ดีระดับหนึ่งหนังสือบางเล่มก็ติด top 10 บางเล่มมันอาจจะไปถึงแค่ top 20 top 50 อะไรเงี้ยนะครับก็ไม่ได้หวือหวาแบบ ขนาดมากมาย แต่ก็อยากจะถ่ายทอดอยากจะเล่าให้ฟัง ประชาสัมพันธ์ผมทำยังไง ถึงแม้ว่าผมออกเอง ผมก็ยังมีช่องทางคือถ้าออกกับสำนักพิมพ์สำนักพิมพ์ทำทุกอย่างเกือบ 100% ครับเราก็ช่วยเขาประชาสัมพันธ์นั่นแหละเขาจะลงในเพจเขาคนตามเป็นหลายแสนก็ดีฮะแต่ว่าถ้าเป็นเราทำเองนะอย่างแรกคือ Facebook ของเรา Facebook มันคือมีเดียช่องทางสื่อสารของเราเพราะนั้นเนี่ยผมลงตั้งแต่ Facebook ส่วนตัว อันนี้เพื่อนๆผมรู้นะครับ พ่อแม่พี่น้องญาติเข้าใจรู้ก็เขาอาจจะไปซื้อบ้างเขาอาจจะไปแนะนำแชร์อะไรเงี้ยอันที่ 2 แน่นอนเพจที่เราเปิดไว้จำได้ไหมฮะที่เราคุยกันมาทุกสัปดาห์เลย โพสต์ไปเลย อันนี้แหละกลุ่มเป้าหมายที่สุดแล้วไม่มีกลุ่มไหนจะเป้าหมายกว่ากลุ่มนี้ละ นะครับ โปรโมทได้เลย แล้วช่วงนี้ก็จะ boost post ก็ได้นะ ว่าอาจจะให้สั่งหนังสือผ่านเพจพร้อมลายเซ็น ใหม่ๆนะนักเขียนใหม่ๆ เอาตัวผมนี่แหละ เขินๆนิดนึงแจกลายเซ็นเจ๋งแค่ไหนว่าจะมาแจกลายเซ็นแต่ผมบอกแบบนี้มันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบว่า ผิดแปลกแตกต่างแล้วครับ คือคนเขาไม่อยากได้เขาก็ไม่ขอเองไง <laughs> นะคือแต่มันมีคุณค่าทางจิตใจสำหรับหลายคนที่เป็นนักอ่าน ผมคนหนึ่งแหละถ้าผมได้มีโอกาสขอลายเซ็นนักเขียนนะ ผมจะขอทุกคน ผมขอทุกคน นักเขียนเนี่ยผมแล้วหนังสือที่ผมได้ลายเซ็นมา ผมไม่เคยส่งต่อ ไม่เคยขายใครนะ ผมจะเก็บของผมไว้ ยกเว้นว่าผมได้ลายเซ็นมาเกิน1ก๊อปปี้เคยมีเหมือนกัน อันนั้นอาจจะเอาไปทำบุญ คือผมจะมีโครงการหนังสือประมูลนะหนังสือที่อ่านจบแล้วก็ประมูลแล้วก็เงินทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายเนี่ยไปทำบุญ ก็มีบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วหนังสือที่ผมได้ลายเซ็นมาผมจะเก็บไว้ มันมีคุณค่าทางจิตใจนะอ่ะ เพจเป็นอย่างแรกนะครับ ก็ ลองโปรโมทดูนะครับ คนก็จะสนใจแล้วเขาก็จะช่วยแชร์นะครับ ถ้าใครมีเว็บไซต์ โปรโมทในเว็บไซต์ตัวเองได้นะครับ โปรโมทในบล็อกตัวเองอะไรเงี้ยได้นะครับ หรือเอาที่ C1 ไปลงนะครับ เขาจะมีหน้าของหนังสือเราอะเราก็แชร์ เพราะว่าการที่เราแชร์จาก C1 เนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่า C1 เขาก็สามารถที่จะขาย หนังสือ คือคนอยากซื้อก็ซื้อผ่าน C1 ได้เลยอะซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับ ก็สามารถทำได้ก็เหมือนกับเป็นอีกหนึ่งช่องทางการจัดจำหน่าย ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะ ช่วงแรกๆเนี่ยนะผมก็จะให้คนสั่ง ผมไม่มีก๊อปปี้นะ เพราะว่า ก็พูดแบบนี้ ผมปกติผมไม่ได้มีเล่มที่ติดตัวไว้เลย เพราะว่าอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว พิมพ์เสร็จปุ๊บ โรงพิมพ์เนี่ยจะไปส่งที่ C1 เลยทั้งหมดเลย ผมมาเห็นหนังสือหลังกับหลาย ๆ คนด้วยซ้ำ แต่ทำไมอาจารย์ให้สั่งผ่านเพจได้ เพราะเขาอยากได้ลายเซ็นเราใช่ไหมเขาอยากให้เราเขียนอะไรไปใช่ไหม พอเขาสั่งมาผ่านเพจผมปุ๊บ ผมก็ไปซื้อจาก C1 นะมาขายผ่านเพจ เพราะนั้นผมก็ไม่ได้กำไรอะไรนะครับ การซื้อจาก C1 มาขายผ่านเพจมันก็คือเงินมันก็เข้า C1 นะ eventually ถูกไหมแต่ข้อดีมันมีอย่างนี้ครับ นอกจากที่เราจะได้เซ็นอะไรไปแล้วเนี่ย อีกอันนึงคือมันทำให้ยอดขายของ C1 ในช่วงแรกๆ มันเหมือนเราช่วยกระตุ้นยอดขายให้ C1 ด้วยอะ่ะ จำได้ไหมครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอะว่า week หรือ2 week แรกเนี่ยเป็น week ที่สำคัญมาก เพราะว่าถ้า week 2 week แรกเนี่ยเราสามารถที่จะทำให้ยอดขายมันเพิ่มขึ้นได้เนี่ย ranking มันจะสูง พอ ranking มันจะสูงเนี่ย มันจะทำให้ C1 อ่ะจะไม่เอาหนังสือเราไปเก็บหลังร้าน เพราะว่าเขาเห็นว่าเฮ้ยเล่มนี้มันขายดี พอเล่มนี้มันขายดีเขาจะวางไว้หน้าร้าน พอวางไว้หน้าร้านโอกาสที่จะขายดีก็จะเพิ่มสูงขึ้น เพราะนั้นเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยมันเหมือนเราช่วยขายให้ C1 น่ะซึ่งมันก็ดีทั้ง2ฝ่ายนะ C1 ก็ดีเราก็ดีในแง่ที่ว่าหนังสือเราก็จะติดอันดับอยู่พอสมควรนะพอมันติดอันดับนาน โอกาสที่หนังสือเราจะติดอันดับต่อไปมันก็จะสูงขึ้น ดีสำหรับคนอ่าน เพราะว่าบางทีเขาอยากอ่านหนังสือ แต่ว่าจะบอกกรุณาไปซื้อที่ C1 นะ แหมมันก็ มันคนมันก็ไม่สะดวกนะจะแบบให้ขับรถออกไปซื้อเราไม่ได้แบบดังขนาดนั้นเนาะเขาก็บางทีก็เอาไว้ว่างๆหน่อยไป แล้วถึงเวลาก็ลืมไปนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่โปรโมทได้กระตุ้นได้นะ ผมมีช่องทางนอกจาก Facebook ไหมมี Twitter ต้องบอกตรงๆว่า Twitter เนี่ยผมมือใหม่มาก แล้วก็คนก็ไม่ได้ติดตามเยอะเท่ากับ Facebook อยู่แล้วนะแต่โพสทุกวันนะ อย่างพอดแคสต์นี่โพสทุกวันนะ มีคน follow Twitter search ได้นะ อันนี้แอบโฆษณาไปด้วย Nopadol's Story นะครับ ก็มีคน follow อยู่ประมาณสัก 5,000 คนนะ โดยประมาณนะครับ ถ้าใครเล่น Twitter ก็อาจจะตรงนั้นได้ จริง Twitter มันก็มีโปรโมทนะ แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรนะครับ Instagram หลายคนอาจจะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ Instagram นะ ก็จะรู้จัก ผมก็มีชื่อเดียวกัน Nopadol's Story แต่ไม่มี apostrophe s นะ Nopadol แล้วก็ story นะครับ ลอง search ดู นะครับ เอ๊หรือว่ามีวะ นะชื่อนี้แหละนะครับ search มาน่าจะเจอแหละนะครับ ก็จะสามารถเข้าไปได้ LinkedIn เนี่ยเป็นอันที่ผมอาจจะโปรโมทน้อยหน่อย เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะเป็นคอนเทนต์ภาษาอังกฤษ ยกเว้นหนังสือภาษาอังกฤษ จะเข้าไปใน LinkedIn บ่อยหน่อย LinkedIn เนี่ยจะเป็น คล้ายๆ professional social network ครับ เป็น social network เหมือน Facebook แหละ แต่ว่าเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ย ถ้าเป็นหนังสือภาษาอังกฤษผมจะเข้าไปโปรโมททางนั้นเยอะ อีกอันนึงคือ Line ครับ อันนี้ชอบมาก ผมไม่รู้หลายคนรู้ไหมว่า Nopadol's Story เนี่ยมี Line Official Account ด้วยนะครับ search ชื่ออย่างนี้เลย NOPADOL แล้ว apostrophe S STORY เนี่ยลองเข้าไป search นะครับ แล้วพอมันอยู่ในกลุ่มนั้นเนี่ย เวลาผมโปรโมทเนี่ย ผมเข้าไปแล้วผมก็เขาเรียกว่า broadcast broadcast ก็คือส่งไอ้คอนเทนต์หรือลิงก์หรือโฆษณาประชาสัมพันธ์หนังสือเนี่ยไปยังทุกคน ผมก็มีคนตามอยู่มาสัก 6,000 7,000เนี่ยอยู่ประมาณเนี้ยนะ แต่เนื่องจากตอนนี้เนี่ย แต่ก่อนผมส่งทุกวันเลยนะ เพราะว่ามันฟรี ตอนแต่ก่อนเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ Line แอดมั้งแต่ก่อนมันฟรี แต่ตอนนี้มันเก็บตังค์แล้ว ผมมีโควต้าจริง ๆ ก็จ่ายตังค์เป็นหลายเดือนอยู่ตอนนี้นะ แต่ว่าส่งเดือนหนึ่งได้สัก 4-5 ครั้งนะครับ ก็อาศัยว่าตอนนี้นะส่งที่ส่งก็คือ OKR Weekly อ่ะรายการ OKR Weekly ก็ส่งทุกสัปดาห์นะครับ ก็หมดโควต้าแล้วนะแต่ว่าเราจะสามารถส่งไอ้ตรงนี้ไปได้นะ Pinterest ใครเล่นมั่งไม่รู้นะ แต่ว่าผมมีนะครับ Nopadol's Story เหมือนกัน แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้เลยต้องบอกแบบนี้นะครับ ก็ยังไม่ค่อยได้ใช้ อีเมลเนี่ย ผมมี mailing list ในบล็อกผมบล็อกผมก็ชื่อนี้เลย www.nopadolstory.com nopadolstory.com ไม่ค่อยได้ติดตามว่ามีคนเข้ามา subscribe อยู่ใน mailing list ผมกี่คน แต่ว่าหลักพันมั้ง เวลาผมประชาสัมพันธ์ผมลงในบล็อกของผมเนี่ย มันจะเข้าไปในอีเมลของหลาย ๆ ท่านนะ อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่จะสามารถใส่ได้นะครับ เป็น mailing list เข้าไปนะครับ กำลังจะ เช็คไอ้เขาเรียกไม่ใช่เช็ค จะเรียกว่าอะไรนะ ยกเครื่องไอ้บล็อกอันนี้ใหม่กำลังทำอยู่คิดว่าสิ้นปีนี้น่าจะเสร็จนะครับ เสร็จแล้วมันจะประชาสัมพันธ์นะ อีกช่องทางหนึ่งคืออีเวนต์ครับ งานอีเวนต์ งานที่ฮิตที่สุดคืองานสัปดาห์หนังสือ พอพูดถึงงานสัปดาห์หนังสือครับ คือเราเนี่ยไม่ใช่สำนักพิมพ์ เพราะเราพิมพ์ด้วยตัวเองใช่ปะ เพราะนั้นโอกาสที่เราจะไปได้เวทีสำนักพิมพ์เนี่ยไม่ง่าย เพราะว่าปกติเนี่ยเขาจะมีแบบจองเวทีกันโฆษณาประชาสัมพันธ์ แต่เรียนแบบนี้ครับ หลาย ๆ ครั้งเนี่ยถ้าเราพอจะมีคนรู้จักผ่านคอร์สการเขียนคอร์สอะไรอย่างเงี้ย ท่านก็อาจจะเอื้อเฟื้อ ผมก็ได้รับความเอื้อเฟื้อจากเจ้าของสำนักพิมพ์ บอกว่ามาอาจารย์ มาขึ้นเวทีได้นะครับ ผมจองเวลาให้อะไรเงี้ยก็ต้องขอบพระคุณนะอย่างครูพี่ม็อกเนี่ยบอกชื่อได้นะครับ ท่านก็เคยให้ผมเข้าไปแบบ โปรโมทหนังสือที่ไม่ใช่หนังสือสำนักพิมพ์ท่านเลยนะ แต่ว่าก็เป็นหนังสือที่ผมออกมาแล้วเขารู้ก็เขาก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อย่างเงี้ยก็มีอีเวนต์อื่นๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นงานสัปดาห์หนังสือนะ อีเวนต์อาจจะเป็นอีเวนต์ประเภท ที่รายการทีวีอย่างเงี้ย ผมเขียนหนังสือปุ๊บก็ ดรนิเวศ ดรอาจารย์ไพบูลย์นะครับทำรายการ Money Talk แล้วหนังสือผมเกี่ยวข้องกับหุ้น ความลำเอียงในการตัดสินใจแค่คิดก็ผิดแล้ว หรือเล่นหุ้นอย่างไรไม่ให้ลำเอียง ก็เชิญออกทีวี มาคุยถึงเรื่องหนังสือเรื่องเล่มนี้ ก็เป็นการประชาสัมพันธ์ผ่านโทรทัศน์โดยผมไม่ได้จ่ายตังค์เลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือ C1 เองอ่ะที่ผมจะโฆษณาผ่านเขาอะนะเขาเรียกว่าอะไรจัดจำหน่ายผ่านเขาเนี่ยเขาก็อาจจะเชิญผมไปแบบอาจารย์ไปแจกลายเซ็นหน่อยที่บูธอะไรเงี้ย ก็จะมีบ้างนะครับ อีกอันนึงก็ C1 นะครับ นอกจากที่เชิญไปเซ็นที่บูธอะไรแล้วเนี่ยเขายังมีงานแบบช่อง YouTube บางทีเขาก็เอาหนังสือผมไปโปรโมทในช่องของเขาเพราะเขาขายได้เขาก็ได้รายได้เพิ่มขึ้นนะครับ หรือแม้กระทั่งบล็อกของเราเองอย่างเมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ ลองเขียนบล็อกดูนะครับ แล้วก็มีคนติดตามเนี่ย มันก็จะทำให้เราได้ อะไรนะ ได้ ช่องทางอีกหนึ่งช่องทาง เอาเป็นว่าหาทางให้ได้มากที่สุดนะครับว่า เราจะสามารถไปทางช่องทางไหนได้บ้างนะครับ โอเค ขออาทิตย์นี้ขอประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาต่อนะ คิดว่าอาทิตย์หน้าน่าจะจบเล่มนี้นะ คิดว่านะ สร้างโอกาสเปลี่ยนกระดาษเป็นหนังสือคนถามมาเยอะ น่าจะมีขายอยู่ที่ C1 นะครับ หรือถ้าเกิดเป็น digital book เนี่ย ก็เข้าไปที่ to read เลข 2 แล้วก็ READ read แล้วก็ search คำว่าสร้างโอกาสเปลี่ยนกระดาษเป็นหนังสือน่าจะเจอนะครับ อันนั้นก็อ่านผ่านดิจิตอลได้ โอเคครับ แล้วเราพบกันในสดถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.